สวัสดีทุกคนเป็นวันที่เหมาะจะแข่งรถกันนะ
Hmm.
แฟรงค์นำไปแล้ว
Mm.
โอ้เดี๋ยวก่อนคาร์ลพยายามจะแซงเพื่อนของเขา เขากำลังนำแล้ว และเป็นคาร์ลที่ชนะ
Uh. Uh-huh.
บิลลี่อยู่ที่ไซต์ก่อสร้าง เอ้ยท่อพวกนั้นเกือบโดนหัวเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นบนนั้น แดนนั่นเอง เขาหลับในและขับชนไปทั่ว แดนอยู่ใกล้ขอบตึกมากเขาอาจจะตกลงมานายควรรีบไปที่นั่นเลยคาร์ล
Mm-hmm.
พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ สวัสดีบิลลี่ไม่ต้องห่วงนะซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้วเกิดอะไรขึ้นกับแดน พวกนายทำโอทีและเขาเผลอหลับไป เอ็ดนาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธออยู่ห่างพอควรคงไม่น่าอันตราย ควรรีบหน่อยนะซุปเปอร์ทรัคก่อนที่จะมีใครได้รับบาดเจ็บ
Mm-hmm.
เฮ้ยท่อพวกนั้นกำลังกลิ้งมาแล้วระวังนะซุปเปอร์ทรัคท่อกำลังกลิ้งตรงมาที่นาย นายควรแปลงร่างไม่งั้นมันจะกลิ้งลงมาชนนาย
Mm-hmm.
รถบรรทุกสปริง เยี่ยมเลย ฮูเกือบไปแล้ว
Oh.
เขายังหลับอยู่ เขากำลังไปไหนน่ะ เป็นไอเดียที่ดีเจ้ารถซุปเปอร์สปริงนายสามารถกระโดดไต่ไปทีละชั้นเพื่อตามจับเขา เขาไปอีกแล้วไม่น่าเชื่อเลย
Ah. Oh. Mm?
นั่นมันเอ็ดนาตอนนี้เธอมาทำงานอยู่ข้างล่าง
Ah.
โอ้ไม่ยังมีท่ออีกเยอะเลยระวังด้วยนะเจ้ารถซุปเปอร์สปริงทุกการเคลื่อนไหวจะส่งผลให้ท่อขยับ นั่นละปลุกเขาให้ตื่นสิ
Uh-uh.
ทำได้แล้วเขาตื่นแล้ว ท่อ โอ้ไม่
Ah.
เครื่องมือแม่เหล็กมีแผนยังไงเจ้ารถซุปเปอร์สปริงใช่แล้วแม่เหล็กจะดูดท่อ
Ha.
ฉลาดมาก
Uh-huh.
ชโยนายทำได้โถเอ็ดนาเธอไม่รู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นเจ้ารถซุปเปอร์สปริงเพิ่งจะช่วยเธอเอาไว้นะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือในวันนี้นะซุปเปอร์ทรัค
Mhm.
เป็นความคิดที่ดีขอกาแฟให้แดนหน่อยแครี่เราต้องการให้เขาตื่นอย่างน้อยจนถึงเวลานอนน่ะ โอ้สวัสดีครับกำลังดูอะไรอยู่เหรอ
Ah.
เบบี้ร็อกกี้นั่นเองว้าว ลงจอดได้เยี่ยมมาก ข้าวมีใครบางคนต้องการซุปเปอร์ทรัคเร็วเข้า
Uh-huh. Oh. Mhm.
โมแลงและพิวพิวมาเที่ยวชายหาดของเราในวันนี้พวกเขากำลังเล่นจานร่อนกันอยู่ แต่ในชั่วพริบตาพิวพิวก็หายไปพร้อมกับจานร่อน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพิวพิว ข้าวช่วยโมแลงหาเขาด้วยนะ
Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว
Uh-huh.
โมแลงเกิดอะไรขึ้น เธอไม่ทันสังเกตตอนที่เพื่อนหายไป เราต้องตามหาพิวพิวเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้
Mhm.
เกิดอะไรขึ้นเหรอซุปเปอร์ทรัค ซุปเปอร์ทรัคได้ต้องคันใหญ่กว่านี้เพื่อที่จะวิ่งข้ามชายหาดได้เวลาแปลงร่างแล้ว
Ha. Uh-huh. Hmm.
รถซุปเปอร์สปริงเยี่ยมเลย
Uh-huh.
ชาร์ตบอกว่าเขาสังเกตเห็นอะไรแปลกๆที่สนามแข่งเป็นไอเดียที่ดีไปดูกันเถอะ
Oh. Uh-huh.
ดูสิ
Huh?
เป็นไปไม่ได้นั่นพิวพิว โอ้ไม่พวกเขาตรงมาหาพิวพิวแล้ว ซุปเปอร์ทรัคช่วยเขาเร็ว
Uh-huh. Mhm. Mhm. Oh. Uh-huh. Mm.
Hmm. Oh.
พิ
Hmm.
วๆเร็วเข้ามีรถกำลังวิ่งตรงมาหาพวกเรา
Hmm. Uh-uh-uh.
ซุปเปอร์ทรัคนายต้องช่วยเขานะ
Mhm.
คว้าเอาไว้ได้ ก็เอาไว้นะเพื่อนตัวน้อย เอาละซุปเปอร์ทรัคปล่อยพิวๆได้แล้ว
Uh-huh.
เธอปลอดภัยแล้วนะขอกอดหน่อย มันอาจจะเป็นวันที่เครียดไปหน่อย ฉันคิดว่านายควรพักผ่อนนะเพื่อนๆขอให้สนุกนะ แล้วเจอกันใหม่
Uh.
Aha.
สวัสดีแฟรงค์รีบไปไหนเหรอ
Ha. Mati kasamo. Novidi.
โอ้แครี่กำลังอบขนมเค้กแบบใหม่
Aha, kida.
พวกนายทั้งหมดเลยต้องรีบไป
Oh.
ระวัง
Oh. Oh. Oh.
เป็นไรไหมแฟรงค์
Uh, nah.
เดี๋ยวฉันเรียกซุปเปอร์ทรัคให้เอง
Uh, no, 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 no.
ข้าวนายอยู่นี่เองแฟรงค์รถคว่ำอยู่กลางถนนนายต้องช่วยพลิกรถเขากลับขึ้นมา
Huh? What? Mm-hmm, mm-hmm.
แครี่กำลังแจกขนมเค้กแบบใหม่วันนี้และทุกคนอยากจะลองมันแฟรงก์กำลังไปที่ร้านของแครี่ตอนที่เขารถคว่ำเขาต้องการความช่วยเหลือนายจะต้องแปลงร่าง รถบรรทุกสปริงมันเจ๋งฝุดๆ ตามหาแฟรงก์กันเถอะ
Mm-hmm.
ว้าวเหลือเชื่อไปเลย
Mm-hmm.
ว้าวโอ้นายนี่ขี้อวดจริงๆเลยนะอย่าลืมว่านายกำลังทำภารกิจอยู่
Huh.
นั่นไง
Oh. Huh? Ha. He he. Huh?
ซุปเปอร์ทรัคอยู่นี่แล้วแฟรงค์ไม่ต้องห่วง
Huh. Mm-hmm.
ว่าไงซุปเปอร์ทรัค
Huh. Maleme,
โอ้นายพยายามจะพลิกรถเขากลับมาโดยใช้ซุปเปอร์สปริงของนายลองดูเลยได้ยินไหมแฟรงค์เรากำลังจะพลิกนายกลับขึ้นมาในไม่ช้า
Oh.
โอ้ ไม่ต้องห่วงแฟรงค์เราจะหาวิธี
Huh. Uh-huh.
โอ้คิดออกแล้วใช่ไหม
Maleme, Renato.
ใช่แล้ว เอส ที สามพัน มันควรจะแปลงร่างเป็นอะไร แม่เหล็กขนาดยักษ์ยอดมากเลย
Uh-huh.
อ๋อมันเย็นไปใช่ไหมแฟรงค์พร้อมไหมแฟรงค์ไม่ต้องห่วงนะเตรียมตัวนะซุปเปอร์ทรัคสาม สอง หนึ่งโอ้อีกทีสิสาม สอง หนึ่งได้ผลโอ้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 เกือบจะทำไม่ได้ <laughs> ฉันหวังว่ายังมีเค้กเหลืออยู่นะดูสิไงแครี่ไม่เคยเห็นรถบรรทุกสปริงมาก่อนใช่ไหมยังพอมีเค้กเหลือให้เพื่อนทั้งสองของเราหรือเปล่าว้าวแครี่มันดูน่ากินมากเลยมันอร่อยมากๆแล้วเจอกันใหม่นะการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วเข้าที่ระวังไปฮีโร่ต้องการความช่วยเหลือคาร์ลนายควรรีบกลับบ้านตอนนี้เลย เธอคือลิลลี่เจ้ารถโรงเรียน เธออยู่กับเด็กๆที่สวนสนุก เด็กๆกำลังมีปัญหาในบ่อบอล และดูนั่นมีเด็กอีกคนอยู่บนแป้นกระโดด เอ้ยเขาเกือบตกเลย
Oh.
นายคิดว่าช่วยได้ไหมคาร์ลเยี่ยม
Uh-huh. Huh.
งั้นไปกันเถอะ
Huh. Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
ไม่ต้องห่วงนะลิลลี่ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว
Uh. Huh.
Marie.
Huh? Hmm?
Hmm.
นั่นมันอะไรกัน
Uh-huh. Manamaya.
อ่าฮะมีปัญหาทางโน้นนั่นก็คือหมากฝรั่งนั่นเอง
Huh? Ba-da-ba. Huh?
โอ้โอเด็กบนแป้นดูกลัวมากเลยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วซุปเปอร์ทรัคนายแปลงร่างหน่อยได้ไหม
Uh-huh. Mm-hmm. Every Manamaya.
รถเก็บขยะเป็นความคิดที่เข้าท่านะ
Aha. Hey hey. Ha. Hey hey.
เร็วเข้าเจ้ารถเก็บขยะดูดลูกบอลพวกนั้น
Huh. Oh.
ก่อนที่เขาจะหายไป
Oh.
โอ้ เกือบจะหายไปแล้ว เราช่วยเด็กบนพื้นได้แล้ว ตอนนี้ช่วยเด็กที่ยืนอยู่บนแป้น
Whoa.
โอ้ไม่ เด็กบนแป้นอยากจะกระโดด ดูนี่บอสิซุปเปอร์ทรัค มันมีลูกบอลรองรับไม่พอให้เธอกระโดดลงมา
Yeah. Ho. Ah, yeah.
ทำอะไรหน่อยสิ
Huh. Uh-huh. Bada bada.
อย่านะ อย่ากระโดด มีลูกบอลไม่พอ อย่ากระโดดนะเด็กน้อย เจ้ารถเก็บขยะทำอะไรหน่อยเร็ว นายทำสำเร็จ เจ้ารถเก็บขยะ
Huh? Mm-hmm. Hmm.
นายช่วยเอาไว้ได้นะซุปเปอร์ทรัค และเด็กๆต้องการจะมอบลูกบอลให้นายเพื่อขอบคุณนะ เล่นวอลเลย์บอลชายหาดงั้นเหรอ ฉันรู้สึกแปลกใจที่นายไม่ทำอะไรสำหรับวันโจรสลัด เดี๋ยวนะ นายลืมงั้นเหรอ ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น นายควรไปตรวจเช็คดูนะ โอ้ใช่แล้ว มันคือวันโจรสลัด ฉันคิดว่าแอมเบอร์ได้จัดเกมล่าขุมทรัพย์ให้เด็กๆนะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหาขุมทรัพย์ไม่เจอนะ นายต้องไปช่วยพวกเขา
Aha.
สวัสดีเด็กๆ ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยพวกเธอหาขุมทรัพย์แล้ว หมายความว่าไงที่บอกว่าเขายังไม่พร้อมนะนี่ของนายนะซุปเปอร์ทรัค
Aha.
เยี่ยม แต่ฉันคิดว่านายยังต้องการอีกสิ่งหนึ่งในการเป็นโจรสลัดนะ ลองทำเสียงอ่าดูสิ ว้าว เหมือนโจรสลัดจริงๆเลย คราวนี้ก็เริ่มหาขุมทรัพย์กันได้แล้ว
Aha.
การแปลงร่างช่วยได้ โอ้ถ้านายกระโดดไปรอบๆนายจะมองเห็นสนามเด็กเล่นทั้งหมดมาลองกระโดดกันเถอะ
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Huh? Oh. Oh. Uh-huh.
ใช่แล้วไม่มีขุมทรัพย์ตรงนั้น
Uh. Uh-uh. Oh. Huh? Oh. Mm. Oh. Huh?
เด็กๆได้มองหาในอุโมงค์ดูหรือยัง
Ah. Hmm. Hmm.
นายกำลังทำอะไร นายมาที่นี่เพื่อตามหาขุมทรัพย์นะ อ๋อ เข้าใจแล้ว นายต้องการหาที่ดีๆในการมองหา
Uh-huh. <laughs> Hmm.
เด็กๆ ลองหาในโรงเรียนหรือยัง
Mm-hmm. Uh-huh.
แอมเบอร์หลบหน่อยได้ไหม
Yay!
โอ้ไม่ นายจะใช้บางอย่างหยิบขึ้นมาเหรอ
Aha. Uh-huh.
นายมาได้ถูกเวลาพอดี วอเตอร์ นายช่วยเก็บเหรียญพวกนี้หน่อยได้ไหม
Uh-huh.
อืม นายจะทำยังไงกับเหรียญพวกนี้ โอ้ มันคือเหรียญช็อกโกแลต เธอจะทำยังไงกับขุมทรัพย์ เธออยากจะล่าขุมทรัพย์อีกเหรอ จะเอาไปซ่อนที่ไหน โอเค งั้นเราจะตามหาในครั้งหน้านะ